เห็นไหมครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ มือขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังแบไม่ได้นะครับ ถ้าแบก็แบอย่างนี้นะครับ แบแต่ว่านานๆไปมันก็จะหุบเข้าอย่างเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้เราสู้กันต่อไป มันต้องหายที่ครับนี่แน่นะครับสวัสดีครับ GoWat Food Channel กลับมาอีกแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับ การทำงานหลายอย่าง มีความพัฒนามือก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นนะครับ เอาละครับ GoWat Food Channel วันนี้จะทำอะไร ก็ขอท่านได้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำศักยภาพมาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นต่อไปนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะทำผัดบล็อกโคลี่นะครับ ปกติถ้าผัดบล็อกโคลี่แล้ว เราจะมีบล็อกโคลี่กระเทียมและก็หมูแค่นั้นนะครับ วันนี้เราลองมาใส่พริกสองสีคือพริกหยวกนะครับสองสีแล้วก็พริกรสเผ็ดอีกสองสีนะครับ เราลองทำกันดู วันนี้นะครับ เครื่องปรุงนะครับ มีน้ำมันพืชซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองนะครับ น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสปรุงรสนะครับพริกไทยแล้วก็น้ำตาลนะครับ เอาละครับ เรามาลองทำกันดู ใส่น้ำมัน นี่นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เยอะๆเลยหอมหรือยังหมูนี้เราเอาเนื้อที่บริเวณคอนะครับ มันจะติดไปหน่อยนะครับนี่นะครับ เราทอดให้สุกเลยนะครับเอาบล็อกโคลี่ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ผักเราก็มาจากโครงการหลวงนะครับเดี๋ยวเราจะปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะครับ นี่ครับ ซอสถั่วเหลืองนะครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ซอส ปรุงรสนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ถ้าอยากให้มีน้ำก็ใส่น้ำหน่อยนะครับ หอมมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใส่พริกครับ <coughs> ใส่พริก สองสีนะครับ นี่ครับสวยเลย เราจะลองดูนะครับ ว่า เป็นยังไง นะครับ สวยไหมครับ มีทั้งพริกหยวก พริกสองสีเหลืองกับส้มนะครับ สวยมากเลยนะครับ นะครับ ทำเสร็จแล้วใส่พริกป่นเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ หอมนะครับหอมมากเลยนะครับ ผัดบล็อกโคลี่ใส่พริกหยวกสองสีนะครับ ลองมา ชมกัน ดูนะครับเห็นไหมครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ลองกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับจาก GoWat Food Channel ครับ